I want you with a single touch point. 도망쳐봐 어차피 날 벗어날 수 없어. When I touch you, kiss you, you're gone, realize. Maybe there's think too much.
สวัสดีทุกคนกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel ปี้ของจะเป็นครับผมวันนี้พบกับรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิววันนี้ผมก็ได้แบบว่าแอบโพสต์ให้ชุมชนให้ทุกคนได้รู้กันแล้วครับว่าผมจะรีวิวน้ำหอมอะไร ซึ่งน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์ Marc Jacobs นะทุกคนซึ่งแบรนด์ Marc Jacobs เนี่ยนอกจากน้ำหอมที่ผมชอบแล้วนะก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าผมใช้กระเป๋าของ Marc Jacobs เยอะมากนะครับผมสำหรับ Marc Jacobs ตัวล่าสุดเนี้ยออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วน้ำหอมของ Marc Jacobs เนี่ย ผมก็รีวิวไปหลายรายแล้วไม่จะเป็น Marc Jacobs ตระกูล Daisy Daisy El Surface หรือตระกูล Perfect ต่างๆนะครับผมโอเคตัวเนี้ยผมว่ามันจัดอยู่ในเชิงแบบ หมวดหมู่ของ Marc Jacobs ตระกูลแบบ Daisy วาเนี่ยครับผมที่เป็นมีความดอกไม้อะตัวนี้ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับชื่อว่า Marc Jacobs Daisy Wild นะครับผมซึ่งขวดอ่ะแม่งโคตรน่ารักเลยผมเชื่อว่าผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยถ้าเห็นขวดน้ำหอมตัวนี้คุณจะต้องหลงรักเลยหรือแม้แต่ผู้ชายก็ตามทีแบบเพศไหนก็ตามทีอ่ะไม่เห็นขวดน้ำหอมเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าเออมันสวยมันเก๋มันดีเพราะว่าลักษณะของขวดนะครับผมเป็นเหมือนกับแจกันดอกไม้ทุกคนเป็นน้ำหอมที่แบบว่าถ้าคุณไม่ไม่มายเรื่องกลิ่นไม่สนใจนะซื้อขวดไปวางไว้ได้เลยอ่ะเออนี่พูดตรงๆอ่ะจะเป็นอย่างไรสำหรับน้ำหอมตัวนี้ซึ่งในแบบว่า main accord เนี่ยเขาบอกว่ามันออกมาในเชิง fruity ทุกคนซึ่งก็มีความรู้สึกตกใจมากตอนแรกที่ผมไปลองที่ร้านนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยขวดแบบนี้เป็นช่อดอกไม้เป็นแบบแจกันดอกไม้มันควรจะมีความเป็นแบบว่า floral ใช่ปะ บอบอ floral เลยครับเป็นกลิ่นของความเป็น fruity วัซันนะครับสำหรับโน้ตทุกคนผมจะบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมาเนี่ยผมว่าน้ำหอมอ่ะมันเริ่มที่จะหนีกลิ่นแบบเดิมๆไปเรื่อยคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าสมัยเนี้ยกลิ่นน้ำหอมไม่ใช่สมัยนี้คือโน้ตน้ำหอมอ่ะมันก็จะมีความเป็นแบบวานิลงวานิลาดอกมงดอกไม้ดอกแก้วดอกมะลิดอกกุหลาบอะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันอาจจะมีความซ้ำๆเดิมๆกันคือปีที่แล้วเนี่ยผมว่าเขาเริ่มใส่น้ำผึ้งเข้ามาใช่ไหมแต่ในปีนี้ทุกคนน้ำหอมหลายๆกลิ่นน่ะเริ่มมีกลิ่นแปลกๆอย่างก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปอ่ะมันก็จะมีกลิ่นที่มีความรู้สึกความเป็นกล้วยใช่ไหมสำหรับโฮสของน้ำหอม Marc Jacobs Daisy Wild นะครับ top note จะเป็นกลิ่นของ Banana Flower ทุกคน มึงเป็นกลิ่นของดอกดอกกล้วยอ่ะปีกล้วยมานะทุกคน middle เป็นกลิ่นของ jasmine macadamia นะครับส่วน base note เป็นกลิ่นของ vetiver แล้วก็ sandalwood ครับทุกคนจะเป็นอย่างไรสำหรับ Marc Jacobs Daisy Wild นะครับผมผมได้มาขนาดแบบสี่มิลลิลิตรหรือห้ามิลลิลิตรอ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะทุกคนซึ่งขวดใหญ่มันอ่ะมันจะเป็นเหมือนแจกันดอกไม้ใช่ไหมแต่ขวดจิ๋วมันอ่ะมันก็เป็นดอกไม้เหมือนกันแต่เป็นแบบดอกเดียวนะครับทุกคนซึ่งมีความแบบน่ารักปะมันมีความแบบโค้งไปโค้งมาเออมันจะไม่เหมือนกับ Daisy ทั่วๆไปเนาะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาแจ๊ะที่หลังมือด้านซ้ายของผมนะครับผมหนึ่งสองสาม Marc Jacobs Daisy Wild ครับ อู้ อ๋อทุกคน คือเปิดตัวของน้ำหอมตัวนี้นะ คุณจะรู้สึกถึงความเป็น fruity จริงๆครับทุกคน ความเป็น fruity ของน้ำหอมตัวนี้ ถ้าให้ผมหลับตาแล้วนึกถึงนะ คุณจะนึกถึงปีโป้สีเขียวครับทุกคน ถ้าคุณชอบกินปีโป้ที่เป็นปีโป้สีเขียวอ่ะ ซึ่งมันเป็นกลิ่นของน้ำผลไม้รวมเป็น fruity รวมๆใช่ปะ ดังนั้นนะครับผมที่เขาบอกว่ามัน main หลักมาด้วยกลิ่นหอมเป็น fruity อ่ะมันไม่ได้โกหกทุกคน มันมีความ fruity จริงๆ มีความ fruity มาก แต่เป็น fruity ที่ออกมาในเชิงแบบ ขนมขนมเป็น fruity ที่ออกมาในเชิงแบบว่า น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมมีความเป็นเจลลี่เจลลี่อ่ะเอาง่ายนะครับผมเปิดตัวมาด้วยแบบว่า ปีโป้สีเขียวประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าคุณชอบปีโป้สีเขียวอ่ะคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้เลย และพอให้มันอยู่บนผิวเราสักระยะหนึ่งสักแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งอ่ะ เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นหนึ่งที่ให้ความรู้สึกความเป็น กล้วยเนี่ยทุกคน แต่ความเป็นกล้วยน้ำหอมตัวนี้ทำไมตอนแรกมันไม่ได้ชัดขนาดนี้นะผมจะบอกว่าบางทีการลองน้ำหอมอ่ะหรือการสเปรย์น้ำหอมนะครับทุกคนในอากาศที่ต่างกันโน้ตที่ออกมาก็มีความต่างกัน ก่อนหน้านี้อากาศที่อุดรธานีอ่ะค่อนข้างที่จะร้อนเนาะแล้วก็แบบว่าร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปออกเป็นในเชิงแบบว่าปีโป้มากๆและโชว์กลิ่นความเป็นกล้วยน้อยมากๆอ่ะ แต่วันนี้อากาศเย็นนะครับผมมีความขมุกขมัวจะบอกว่าเย็นไหมมันก็มีความอบอ้าวแหละแต่ว่าฝนตกอ่ะ พอฉีดบนร่างกายผมบนร่างกายผมตอนนี้ มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นปีโป้สีเขียวและเริ่มเจือมาด้วยกลิ่นของความเป็นกล้วยทุกคน เป็นกล้วยที่มีความแบบเหมือนกล้วยที่มีความสุกงอมแล้วอ่ะมันจะไม่ใช่กล้วยที่เหมือนกับ Gucci Floral Gorgeous Orchid ก่อนอันนี้ที่ผมรีวิวนะอันนั้นมันจะมีความเป็นแบบนมกล้วยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าที่มีความสุกงอมเป็นกล้วยที่มีความแบบว่าไม่ใช่กล้วยสีขาวๆเป็นกล้วยที่มีความเริ่มใสๆนะครับทุกคนมันเป็นกลิ่นประมาณนั้นจริงๆทุกคนให้ความรู้สึกถึงความเป็นกล้วยนะครับผมนี่ก็คือ top note ที่ออกมาคุณจะได้รับความรู้สึกประมาณนี้ถามว่ามันสดชื่นประมาณไหน ผมว่าน้ำหอมตัวนี้ทำให้ผม remind ไปถึงแบบ Marc Jacobs Daisy Love remind ไปถึง Marc Jacobs Perfect ประมาณนี้นะครับผมกลิ่นไปในเชิงประมาณนั้นไม่ได้บอกว่าเหมือนแต่เป็นในเชิงนั้นครับทุกคนแล้วเขาอยู่บนร่างกายของเราไปสักระยะนะครับผมผมจะบอกว่า ความเป็นปลีกล้วยอ่ะถามว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนถ้าคุณเคยกินผัดไทยเว้ยแม่งกูรีวิวน้ำหอมแต่ดีหมายถึงผัดไทยมึงงงปะคือถ้าคุณเคยกินผัดไทยอ่ะแล้วเขาใส่ปลีกล้วยมาให้ด้วยอ่ะ พอมันถึงโน้ตกลางๆของมันเริ่ม die down ลงนะครับผม เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่มีความคล้ายๆกับปลีกล้วยมันจะมีความเป็นแบบไม่ได้เหมือนกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้เหมือนกล้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะมีความเป็นปลีกล้วยมีความเป็นดอกกล้วยอย่างเงี้ยทุกคนถึงแม้ดอกกล้วยอ่ะเราอาจจะไม่ได้มีความแบบว่าไปคลุกคลีกับมันแต่ผมเชื่อผมมีความมั่นใจว่าถ้าคุณอยู่บ้านนอกแบบผมความเป็นคนบ้านนอกคือการเป็นคนแบบว่ามันเป็นคนในเมืองเนาะแล้วก็มีแบบว่ามีผักมีสวนอย่างเงี้ยแล้วย่างเข้าไปแล้วเจอกับต้นกล้วยอย่างเงี้ยคุณเข้าใจใช่ไหม คุณจะเคยได้กลิ่นปลีกล้วยแน่นอนนะครับ ซึ่งพอมันอยู่บนร่างกายมันจะเริ่มมีกลิ่นของปลีกล้วย ซึ่งความเป็นปลีกล้วยอ่ะสิ่งสำคัญของมันก็คือ ตอนที่เรากินกับผัดไทยอ่ะมันจะมีความรู้สึกความแบบฝาดฝาดเฟื่อนๆนิดนึงอ่ะ ซึ่งใช่ทุกคนน้ำหอมตัวนี้ในช่วงกลางๆอ่ะจะมีความฝาดฝาดเฟื่อนๆมีความเป็นปลีกล้วยนะครับผมตีคู่มากับความเป็นกลิ่นของจัสมินและกลิ่นของแมคคาเดเมียทุกคนแมคคาเดเมียเนี่ยมันเป็นกลิ่นของถั่วเนาะซึ่งมันก็จะให้ความเป็นรสชาติแบบถั่วๆนัวๆและด้วยความที่มันมีความเป็นจัสมินแล้วมันไปผสมกับความเป็นแบบแมคคาเดเมีย ผมจะบอกว่าช่วงกลางๆของน้ำหอมตัวนี้มันจะมีความรู้สึกความเป็นแบบ พูดไปแล้วจะรู้สึกแปลกๆอ่ะ พอมันแห้งลงมากๆอ่ะมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบแนวผักชีนิดนึงทุกคนพอพูดถึงตรงนี้คุณจะนึกถึงน้ำหอมตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปด้วยก็คือ Giorgio Armani My Way ประมาณนี้ทุกคนมึงเป็นน้ำหอมที่ remind ได้หลายอันมากนะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะว่ามันเป็นยังไงเนาะพอถึงกลางๆอ่ะ เริ่มมีกลิ่นปลีกล้วยเริ่มมีกลิ่นที่มีความเป็นผักชีคล้ายๆ My Way ขึ้นมาแล้วและสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้นะครับผมติดบนผิวเราอ่ะ เขาจะให้กลิ่นที่ให้ความรู้สึกความติดไม้ไม้แห้งๆเกือบจะเป็นแป้งนะครับผมนี่ก็คือตอนสุดท้ายของน้ำหอมตัวนี้แต่ตอนสุดท้ายอ่ะมันแทบจะเป็นกลิ่นที่มีความเลือนลางนะทุกคนคือถ้าคุณใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะไอ้กลิ่นสุดท้ายมันจะหายไปเลยแบบหายไปเลยอ่ะแต่ถ้าคุณฉีดก่อนนอนแล้วตื่นมาตอนแบบ มึงต้องนอนดึกนิดนึงเอางี้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ทนเบอร์นั้นอ่ะ ต้องนอนดึกนิดนึงอ่ะสมมติว่าเธอเธอนอนประมาณตีสามอืมแล้วตื่นขึ้นมาประมาณแบบแปดโมงเช้าอ่ะเธอถึงจะได้กลิ่นที่มีความรู้สึกความเป็นแบบไม้ไม้แป้งๆติดกับผิวแอบจะติดเหมือนกับมัสด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับผมดังนั้นสำหรับ Marc Jacobs Daisy Wild นะครับผมเป็นอย่างไรเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่มีความสดชื่นสดใสมีความเป็น fruity มากเหมือนกับปีโป้สีเขียวนะครับผมเออแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะจะเริ่มให้ความรู้สึกถึงความเป็นกล้วยที่สุกงอมพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆถึงโน้ตกลางๆเริ่ม die down ลงแล้วนะครับผมเขาจะเริ่มมีกลิ่นที่มีความเป็นจัสมินชัดเจนมากขึ้นมีความเป็นมะลิมากขึ้นแต่มะลิอ่ะมันจะมากับกลิ่นของแมคคาเดเมียซึ่งรวมๆกันแล้วจะรู้สึกถึงความเป็นแบบว่า มีบางอย่างที่เหมือนกับผักชีนิดนึงอ่ะซึ่งเป็นกลิ่นที่ไม่ได้แย่มันหอมนะครับถ้าคุณชอบน้ำหอม Giorgio Armani My Way อ่ะคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้แน่นอนและพอสุดท้ายกลิ่นติดผิวเรานะครับผมเขาจะกลายเป็นกลิ่นที่มีความเป็นไม้ไม้แป้งๆติดมัดๆด้วยซ้ำนะครับนี่ก็คือโดยรวมของน้ำหอมของ Marc Jacobs ที่ชื่อว่า Daisy Wild ครับตัวนี้การกระจายตัวเป็นอย่างไรผมว่าการกระจายตัวตอนนั้นผมใช้วิธีการฉีดบนผิวแล้วก็เดินมาเนาะไปที่ห้างอ่ะ ผมว่าเขาก็ได้กลิ่นประมาณหนึ่งแขนนะครับผมหนึ่งช่วงแขนเนี่ยได้กลิ่นแน่นอนแล้วก็ตีเป็นมวลโอบอ้อมตัวเรานะครับผมให้คนรอบกายได้กลิ่นแล้วก็ความติดทนนะครับผมถามถึงความติดทนอ่ะผมว่าน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้ติดทนนานมากขนาดนั้นทุกคนอันหนึ่งว่าอยู่บนผิวผมนะผมว่ามันอยู่ประมาณแบบ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับผมถ้าเบิ้ลสเปรย์หน่อยผมมีความมั่นใจว่ามันอาจจะยิงยาวได้ไปถึงแบบว่า สี่ถึงแปด ชั่วโมงได้เหมือนกันสำหรับ Marc Jacobs Daisy Wild นะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าน้ำหอมตระกูลของ Marc Jacobs ที่เป็นแบบแบบดอกๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ติดทนมากเป็นพิเศษบนร่างกายผมสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคอาจจะมี Marc Jacobs Daisy ตัวแรกอะที่อาจจะติดทนหน่อยแต่ก็มีความติดขืนๆนิดนึงซึ่งไอตัวเนี้ยถามว่ามันมี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Marc Jacobs อ่า Daisy ไหมผมว่ามีจางๆมันจะออกไปในเชิงแบบว่า Daisy Love กับ Marc Jacobs Perfect มากกว่านะครับผมนี่ก็คือความรู้สึกส่วนตัวสำหรับน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเด็กมัธยมต้นก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้วัยทำงานวัยมหาลัยหรือคุณจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในเชิงทางการแบบว่าทางการแพทย์หรือคนทางการหรือเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอะไรเงี้ยคุณก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคุณจะใช้ยังไงเช่นถ้าคุณจะไปทางการหน่อยอาจจะไม่ได้ฉีดบุ้มบุ้มบุ้มมากอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นคุณครูอาจารย์หรือต้องไปเจอคนอะไรเงี้ยอาจจะฉีดในระดับแบบว่าอ่าหนึ่งสองสามสี่สเปรย์ตามที่ผมบอกคุณมาตลอดก็คือไหล่สองข้างอกหลังเนี่ยน้ำหอมตัวนี้จะส่งกลิ่นแบบพอดิบพอดีหอมให้คนได้กลิ่นแล้วก็ไม่มึนหัวจนเกินไปนะครับผมเป็นอีกกลิ่นหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าถามว่ามันมีความแปลกใหม่เบอร์นั้นไหมอ่ะถึงมันจะมาล่อมารอด้วยแบบกลิ่นของแบบดอกกล้วยหรือมีความปลีกล้วยอ่ะ มันก็ไม่รู้สึกถึงความแปลกประหลาดมากมายทนเป็นกลิ่นที่ จัดไปในเชิงน้ำหอมที่มีความ fruity แล้วก็มีความแบบว่าติดความหวานๆนิดนึงประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่กลิ่นที่มีความแบบแปลกประหลาดใจอ่ะสามารถใช้ได้โดยง่ายไม่ต้องคิดเยอะสำหรับน้ำหอมตัวนี้ใช้ไปเที่ยวเล่นได้ใช้ไปออกกำลังกายได้ไหมเบาสเปรย์หน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะช่วงกลางมันมีความเป็นแบบเหมือนกลิ่นแบบกินกินผักชีนิดนึงอะถ้าคุณไปวิ่งอะถ้าคุณฉีดเยอะเกินมันอาจจะอื่นๆได้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ไปเดทได้ส่วนใช้ไปเที่ยวกลางคืนผมว่าได้ไหมผมว่าตัวนี้สามารถใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้นะคุณอาจจะต้องเบิ้ลสเปรย์หน่อยเพื่อให้กลิ่นมันกระจายตัวแล้วก็ติดบนผิวขึ้นนะครับผมสำหรับการที่เราจะนำไปใช้ไปเที่ยวกลางคืนครับนี่ก็คือโดยรวมของน้ำหอมที่ชื่อว่า Marc Jacobs Daisy Wild ถ้าคุณชอบขวดมันถ้าคุณชอบกลิ่นในทรงๆที่ผมบอกอ่ะคุณสามารถซื้อน้ำหอมตัวนี้ได้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ก็สามารถเบลายได้นะครับผมผมผมจะบอกคุณว่ามันมีความเป็นผักชีในช่วงกลางอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกแย่ทุกคนผักชีไม่ใช่ผักที่เหม็นโอเคปะคือมันจะมีความแบบบอกไม่ถูกอ่ะไปลองดูนะครับผมกับตัวด้วยสำหรับหอมตัวนี้ครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันเลยลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์กันแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน